I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน โกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธเทวราชปฏิมากร พระประธานภายในพระอุโบสถวัดเทวราชกุญชร วรวิหาร วัดเทวราชตั้งอยู่ที่ถนนศรีอยุธยา แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร เป็นวัดมหานิกาย วัดเทวราชกุญชร สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดสมอแครง ปัจจุบันวัดเทวราชกุญชร มีพระเทพคุณาภรณ์โสพลโสภณจิตโต ปริยัติธรรม 9 ประโยค เป็นเจ้าอาวาส ปีพ.ศ. 2544 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชร วรวิหาร ปีพ.ศ. 2564 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะภาค 13 ฝ่ายมหานิกาย และเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับ ด้านนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้สักทองใช้เสาไม้สักทองทั้งหลัง มีอายุประมาณ 479 ปีนะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะ พิพิธภัณฑ์ไม้สักทอง เป็นไม้สักทองทั้งหลัง ส่วนด้านนี้จะเป็นพระพุทธดาวดึงส์เทวราช เป็นพระพุทธรูปอุ้มบาทศิลปะอยุธยาตอนปลายที่วัดเทวราชกุญชรนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเดินรอบพระอุโบสถวัดเทวราชกุญชรนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างของพระอุโบสถ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ วัดเทวราชกุญชรนะครับ อยู่ด้านข้างของพระอุโบสถจะมีที่ถวายสังฆทาน พระประธานภายในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปโลหะลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย ฝีมือช่างสมัยทวารวดี ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี มีขนาดหน้าตักกว้าง 4 เมตร 35 เซน มีความสูง 5 เมตร 65 เซน มีพระนามว่าพระพุทธเทวราชปฏิมากรนะครับ นี่นะฮะ พระประธานภายในพระอุโบสถ วัดเทวราชกุญชร สุขโตสุขฐานังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตน ทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตนนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระวิหาร โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ